ดยเนาะสบายดิแม่จอนสบายดีโยบอยดูสบายดีน้องแดงนอนแล้วโอ้นางแดงนอนเลยพี่น้องเลยพันวัตสบายเนาะมาแต่หาหมอมาวันนี้ไหน สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกวยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวบอยสแตนด์เเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเมื่อนี้บ่าวบอยก็ได้มาแต่พาน้องแดงไปหาหมอแหละพี่น้องแล้วก็แม่จอนบ่าวเวียงเนาะแล้วก็บ่าวบอยสี่คนเนาะพาน้องฝนไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะคือเป็นวังไร กาทางบาออยกละสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามทางเพิ่นเบิ้งบอกพ่อแม่พี่น้องว่าหมอเพิ่นว่างยาห้กคินบ่หรือย่า,าง,ง,งไรเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่ออยด้วยพ่อแม่พี่น้องทางบ่ออยก็ได้มาหาทางน้องแดงมาพูดคุยน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องถามบาออยว่า,วาพิษประการใดขอโทษขอภายน้าพ่อแม่พี่น้องทางบ่ออยก็ได้มาทาง บ้านน้องแดงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยโดยมื่อนี้น้องแดงมาแต่หาหมออาการเป็นแน่ไหนเนาะเดี๋ยวชิพาไปสอบพ่อแม่พี่น้องสอบถามน้ำน้ำกันเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องทางบอเบยกัสิมาว่าลายใหญ่ห่างฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อส่องบอเบลแชนเนลโดยโดยเนาะสบายดีแม่จอนสบายดีบอเบลสบายดีน้องแดงโอ้น้องแดง นอนอะไพี่น้องเลยพันบัสบายเนาะมาแต่หาหมอหมอวนันไหนไหนหมอหือดขึ้นโอ้หืดขึ้นบ่เลยหืดขึ้นไม่ได้หือดอย่างเดียวนะบ่เลยหืดกระเพาะก็ไม่ได้ขึ้นบ่อ๋อ้พันกินหืดกินยาใช่ป่าวใช่พันไม่กิน คือบ็กินนะข้าน้ำเนี่ยคุณไม่ได้กินคุณหมอบอกให้กินข้าวก็จะชอบคัมกินข้าวอะไรอย่างกินยาในพี่น้องเลยกินข้าวอะไรอย่างกินยาทั้งแม่จอนบอกน้องแดงเนาะส่วนวางยาให้กินอยู่บ่โดยเลยจ้ะส่วนไม่ได้ฉีดยาให้บ่บ่ข้าวเด็กเลงอดเยอะ บาอดไปแล้วก็ดมันเศ้ากินแต่เศร้าอเออ๋ันมันบ่ยากอมันกายยกินเร็วบ่ยากอยก็กินกินข้าวต้มมากินต้าม้คือบบกินต้มนองคนบ่ยยากกินข้าวบ่อยากบัเป็นยังลูกเลยนอนเลเลยน้อยแหละ ตอนนั้นยังกินก็ได้หยาดก็กินผักพรอยากกิยเจ้าโห้เจ้าแม่จิฮูให้กินดอกเคยกินแล้วก่อนอืมฮูงเอาน้อยนึงจะกินหน้อยนึงแม่ฮูปลาทูไม่ตอนแม่ตักหไว้แดดเนาะโดยปวดมาฐูอ่ะขอบแดดแดดหลายดิบ้า เจ้าได้เชีกินข้าวแล้วบ่กินแล้วกินแก้ายังกินตเข้าวกาแฟโอ้กินตเข้าวเปียกโดยเต้าเองบ่โดยโอ้กินหมดเลยหมดเลยโอ้กินหมดไวแท้ตาข้าวเปียกกินคนเดียวน่ะหมดกินหลายคนนี่แหละเนาะตัวลูกทั้งเต้าในเล่นโอ้เราคนกินมาจะครบ พาน้องแดงพาแต่หาหมอน้องแดงยังผนยังไออย่างเดียวนี่ยพ่อแม่เรื่องอาการผนยังไอย่างเดียวเนาะยังเป็นไข้่อาการบ่ค่อยดีน้องแดงแต่อาการมันก็ค่อยซูดีแล้วผนก็วางยาให้แม่ได้กินมาเศร้ามาแรงบ่าบายโอ้สามีดาดอยดอยดอย ทางน้องแดงกันเงียบๆอย่งเงี้ยได้างงาการมาคอยซูดีเป็นไข่มาเทือนเนาะคือว่าแหละทางน้องวิวนี่ได้จ้่ไข่เนี่ยลบบอน้องละ่ะ<อ>ยัง<อ>ยังแค่อายอย่างเดียวเพราะว่ามันอายมันติดต่อกันนี่เฮาเฮานอนหันใจใส่กันในเจ้าหันใจใส่ขหันใจใส่เจ้ะมันอะไรติดต่อกันเนาะ non cần phải phít ba quay, phải vặt măn, nó vẫn mua, nó vẫn mua dùi cay chán à nà. Đôi. Con ừ. thiêng này đi cha, đây những gì ừ. Bà thu. Ồ, oh, đây bà thu, bà thu khó hát lắm ơ. là bà thu khó hát? Đôi, đôi, đôi. Xu mua từ chợ là bà thu. นขายโลนึงจะพันเวลานสามพันหนึ่งโอ้านะสามพันะโดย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 วนี้ได้กินปลาทูแล้วฝนผลกับบคอโยโต๊เนาะฮอนแดดอากาศกับอาการมันกับไฟเปลียกพี่ไหกล้าเจ้ากับน้ำแห้งแต่ว่าฮึ่มวได้ชิด,ดำนาน่ะจา้า

ประมาณสี่สี่ซีไปหาซิ่งดัในก่อนดาดับพี่เอาเปนดับเป็นลูกหาลงไปมาอื่นก่นตอนแรงได้ไถยนาบ่เรือว่าไถยมาอื่นเช่้าอืออ๋อมาอื่นกนเนาะมือไม่ได้มาอื่นเน่ยลูกาดชองมือก็เจ้าก็อยากเ้าลกหลายเนาะหน้ามันกับบอกคอยมีไฟลยลพรพะว่ามันพอหายเลกัพอกนปัญญามันหี่ยู่ไม่นได้ เพราะว่าถ้าห้าลโหลายไว้มันก็ิีหียวทาให้เฮาดําบ่ทันมันบ่มีน้าบ่แมนยังดบแมนดาบัท่ามันบ่มีน้ํถทามันมีน้ําคือแบบมีห้ากระดาเจ้ากะว่าเออไ้นี่30 4สบีัดเจ้ากะลก่อนมาประมาณนั้นก่อนใ้ฮตอนใดมันมีน้าเฮาก็ก้าอานั่นน่ะมันบ่พอหฮาค่อยมาโกใส่โอถ้าหฮาไปลกหลายน้ํหบ่มีเจ้าชีไปดาหน้าผงนี่บ่เด้ยอยดอ ôi phang mừng gần đó, mờ voi là dành mờ vang mờ vang mờ vang bảo vang đi vang mờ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  vang rồi? rồi mờ rồi. mờ vang mờ vang rồi vang mờ vang mờ vang mờ vang น้องแดงกับกพญายามอ๋อกินแล้วกินมาม่าคอยนะกินหมีนๆๆ <c oughs> ่น่ะนะควอว่าก็กินมากินมากว่ากินหมี่กินหมี่กว่ากินหมี่นะเล็กคอยนะ <c oughs> บอกมีแนวกิน สิโลกาเันสีดำหน้ามื่อื่นวันยังเมื่อื่นเนี่สิโลกาหน่ะวันมือเวลโลกามันเป็นวันยังเมื่อื่นนะอ้าววันเช้าหรือวันทิดอืม่าจะเป็นวันเชราอืมนี่แหละน้องแดงก็สีดำได้อยู่บ่านเลยมั่วยนโดยโดยโดย าเฮายังบอกพ่อพ่อกับพ่อดำเนาะให้แม่ก็พ่อดำก่อนเออเพราะว่าให้เฮาแข็งแห้งชั้นน้อยหนึ่งก็ค่อยดำโบย้อมโบยอมพาดโอกาสดำนาครั้งแรกปีนี้ปีแรกเอ้สบายอยู่วะดังไรไปก็สู้เจ้าหนาวบ่จ้านอนแบบนี้นะ Mình gần nào, mình <laughs> <laughs> nào cháu gần nắng tục hôm phải non tôi nèp in thoại nèo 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 Này nè, bên nèo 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 ไฟเต้เนมันให้เขาเลยก็เขาาถ่ทายให้<ด>อพอได้ดำเนาะได้เรน,น่องห้<ด><ส>ันซึไดำไปเนาะมันมีน้มามคอยดำไม่ดำมาก็จะมือ่อน้ามันมีจหตอนนี้นะจะไปไป,ไปไปหอเหล่อบึงคอยจะดำมหนมได้สองหายนั้นเละสานั้นเลยเ<อ>ทีเดียวมันกับบมี thả phun thuốc một ít lòm này là sẽ nhiều lại nữa nào, người con là sẽ đập đây đây là con nhú, chuồng gà phun thuốc lòm này, mẹ phi non này, đây, như lẽ thằng mẹ chọn cả, mà, tè tè, huy, cho thiếu một thứ này nhắn cái nè, điều hòa phải nhung nọc, thằng phải trái nhiều này. อ๋อผืนมูนะทางฝั่งไปแสร็จมเห็นผืนปลูกแล้ว่็ผักนะเห็นว่าผืนคูนดินเมื่อวานเลยนะยังสิปลูกผักยังเลยฟักบัวฟักบัวผักบัวผักวัวโอ้โหโอ้โหฟักบัวหัวชิ้ไข่เนี่แหละเนาะขาตะไคร่นั่นแหละประมาณนี่แหละพอแม่พ coping, em. si eh ี่น้องเลยผืนสีปลูกปลูกพอได้กินนั่นหมาเนาะ <lee> ปูได้หลายอย่างคนเราพอได้อยดะกินในครอบครัวของเพิ่นนี่แหละพอได้ใช้ปนกระปูปนกปบปนเขียดอะไรยังชันน้นแหละมอค่วันไหนแหะจะเป็นปอดก็ปอดขึ้นอ๋อเจ้าไอน้นี่แหละปอดขึ้นกินน้ำอุ่นเ้อกินน้ำอุ่นแล้วก็เอาน้ำเย็นนองเลยน้ำเย็นห้าวหามกินเม็ดขากิดน,น้ำอุ่นเอา ทาน้องแดงพี่น้องเลยดูนี่่นีแหละพี่น้องเลยเพื่อนซานบ้านแป้นของน้องแดงเนาะมาเหมือนกับน้นองแดงก็บบุกคอยสบายพี่น้องเลยทางบ่าวบอยกะได้มาสอบถามไปเล็กน้อยๆเนาะบํรบกวนน้องหลายนเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องแดงมืุอเทือนเพิ่นอะไรพ่อแม่พี่น้องให้เลยฝนบุกคอยสบายทางน้องแดงก็ปลอดขึ้นแล้วกา มีการไอนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยไอลายปอดขึ้นแบบว่าทางน้องฝนกับบุกคิดเขากินน้ำนะพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยยากไหนน้อยหนึ่งบ่อยากกินข้าวแล้วยาปลาปิ้งกับบุกอยอยากกินเนาะข้าน้ำยากะบ่ก่อยกินพี่น้องเลยทางน้องไดนก็เลยหายากไหนน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบ่งสมน้ำกันทางบ้านน้องแดงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ค่ะบอบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำเนาะคือว่าเนี่ยเมื่อน,นี้กัทางบอบอยก็ได้พาทางน้องแดงแล้วก็แม่น้องแดงไปหาหมอนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอาการน้องแดงกับบ่าวคอยสู้ดีน,นั่นแหละพี่น้องเลยก็ยังดีว่าบ่าได้เป็นยังมากมายเนาะทางน้องแดงแล้วก็แม่ครอบครัวเพื่อนนะบ่าวคอยสบายมัน แทบจ,จะทุกคนนั่นแหละเลบาบอยกับเบาเวียงกัเลยพาน้องแดงไปหาหมออะไรพี่น้องไอ้ันว่าปลอดขึ้นน้องแดงไอหลาลยกับหอบหืดนั่นแหละพี่น,น้นองไอ้อาการน้องแดงกับบุคคลดีเนาะพอว่าอาการฟันบุคคลดีพี่น้องเนอะียนชานพันแป้นฝันกับพ่มาณนเนี่ยบาบอยไน้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งน้ำกันมาเบิ่งนำ้ำส้มมาเบิง่งมาส้มน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละตะก้าผันผันว่าผันสีได้โลก้าเมื่ออื่นมื้อนี่พี่น้องเลยผันสีได้ดำหน้าเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลยก้าผันแขนยาวเติบเลยวะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็สีได้มารีวิวก้าน้องแดงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโอ้กับผลิตมัดได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลยนี่แหละหน้าตะก้าผันก็ได้สีดำทันเนี่ยวะ เพราะว่าน้าัก็สีแห้งมาเลยเนาะทั้งบ้านหน้าน้องแดงนี่แหละพี่น้องไอ้นี่แหละตะก,กาเพ่นกีได้ลพิ่นว่าิันสีลกเมื่อื่นมือฮือ,อนี่พี่น้องไอ้ิันสีลกก้าแล้วก็สีด,ดำรอฐาน้องแดงหายดีก่อนเนาะจึงชีดได้ดำพ่อแม่พี่น้องทั้งบ่าวบอยกะสีบ่าวว้าวลายใจห่างกับขอบุญขอบคุณ,คณทั้งเอฟซีได้ดูแต่ต้นจนจบบุกคาโฆษณาซ่องบ่าวบอย ก็ขอบมุกขอบใจนำเนาะทางเอฟซีที่หักแพงทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยกับโมว่าร้าาใจห่างกับผักพ่อแม่พี่น้องกดไล่ก็แช์ก็ติดตามให้ซ่องบ่าวบอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องจิบ,บริภาทคลิปต่อๆไปเนาะของบ่าวบอยสีลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งถา้าบ่าวบอยว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออาภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ทางบอบอยก็ได้มาอัปเดตไดมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบังชมน้ำกันเนาะทางบ้านน้องแดงอะไรพ่อแม่พี่น้องโดยบอบอยก็สิขอตัวลาพีแลาน้องเพียงเท่านี้เนาะด้วยภาพเพื่อนชา้นบ้านแป้นของน้องแดงโดยพ่อแม่พี่น้องทางบอบอยกะขอขอบมุขขอบใจเอฟซีและมุงพันหลายๆคนเนาะทางบอบอยกะลาพีและน้องเพียงเท่านี้ครับอกไวบอยว่าผิดประกันใดก็ขอโทษขอภัยนํำ โดยพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวบอยเนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยสิขอขอบใจและขอบคุณทุกคนเนาะที่คอมเมนต์และกดจิตกดใจให้บ่าวบอยนะั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องอาจจะคํำว่าของบ่าวบอยจะบอกคอยม้นวนบอกคอยอ่านนั้นเนาะข่าวบอกเป็นยังพี่น้องเลย พยายามพังไปเรื่อยๆนะพี่น้องไอ้บอบอบกฤษฟพามปับ๊บโตให้ดีที่สุดนั่นแหละชําไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องทางบอบอบกฤษฟลาพี่ลาน้องเพียงตอนนี้กราบคําว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดย